ขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคมนาคมคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับก็พูดถึงโพลในการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ภูมิใจไทยที่ลดลงว่าเป็นไปตามผลสำรวจตอนนี้การแก้ไขปัญหาวิกฤตสำคัญกว่าส่วนโพลก็เป็นเรื่องของโพลอย่าไปสนใจการให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยนั้นสำคัญกว่าและยังมั่นใจในเรื่องของพื้นที่ภาคใต้ส่วนโพลที่ระบุว่าคะแนนนิยมคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แซงภูมิใจไทยก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์อยู่แล้วไปฟังเสียงกันครับ
ไม่เป็นไรครับอันนั้นก็ให้เป็นไปตามโพลนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า เรื่องของการแก้ปัญหาวิกฤตมันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าโพลก็ส่วนโพลเราไม่สนใจเรื่องโพลฮะตอนนี้นะครับ เรื่องปัญหาของการแก้ปัญหาใน อุทกภัยคราวนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมั่นใจพื้นที่ภาคใต้อยู่ไหมครับ
ฮะ
ยังมั่นใจพื้นที่ภาคใต้อยู่ไหมครับ
ยังมั่นใจอยู่ครับ